สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BOON News ประจำวันอังคารที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉัน วีราพรชมเชยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BOON News ได้ที่ช่องทาง Facebook BOON News YouTube ข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่เราจะพาทุกท่านไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย บทที่ว่า ไม่ช้าเราก็จะต้องละจากโลกนี้ไป เราจะจากโลกนี้ไปแบบไหน แบบผู้แพ้หรือผู้ชนะ ไปแบบผู้ที่ใจช้ำ หรือไปแบบผู้ที่ใจฉ่ำ ในเวลาที่เราใกล้จะตายนั้น เรามีสิทธิ์เลือกเส้นทางของเรา ณ จุดเชื่อมต่อของภพ คือมนุษยโลกและเทวโลกนั้น หากใจเราสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ก็มีสุคติเป็นที่ไป แต่ถ้าใจเราขุ่นมัว เศร้าหมอง ไม่ผ่องใส ก็มีทุคติเป็นที่ไป เพราะฉะนั้น หากเรามีสมณสัญญาอย่างนี้ เราจะหลับตาลาโลกอย่างผู้ชนะ ไปอย่างมีความสุข สดชื่นเบิกบาน วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี จัดพิธีมอบต้นสมบัติจักรพรรดิเพื่อเผยแผ่งานพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลก ปีที่ สิบสาม ค่ะ
ธัมมังนามัสสา
เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีมอบต้นสมบัติจักรพรรดิเพื่อเผยแผ่งานพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลก ปีที่ สิบสาม โดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโว เป็นประธานสงฆ์ นำคณะสงฆ์และผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์และปฏิบัติธรรม ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อกลั่นกาย วาจา ใจ ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ก่อนที่จะประกอบพิธีมอบต้นสมบัติจักรพรรดิเพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลก
ครูภาวนา
โดยคณะสงฆ์ผู้แทนจากศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลก จำนวน สอง ร้อยสามสิบหก ศูนย์ จำแนกเป็นศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมภายในประเทศ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ศูนย์ และศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมต่างประเทศ จำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ศูนย์ ได้ตั้งแถวเข้ารับมอบต้นสมบัติจักรพรรดิจากท่านประธานสงฆ์ ซึ่งต้นสมบัติจักรพรรดิที่มอบให้ในครั้งนี้ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานด้านต่างๆ ของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลก นอกจากนี้ยังจะเป็นขวัญและกำลังใจในการทำหน้าที่อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันของพระภิกษุสามเณร อุบาสก อุบาสิกา และเจ้าหน้าที่ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลก ทั้งยังเพื่อให้เจ้าอาวาสและตัวแทนของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรม ได้มารับมอบนโยบายในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำงานซึ่งกันและกัน ซึ่งมีจุดมุ่งหมายที่จะนำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ใจชาวโลก และในโอกาสนี้หลวงพ่อทัตตชีโว ท่านประธานสงฆ์ก็ได้เมตตากล่าวให้โอวาทโดยมีใจความโดยย่อว่า หลวงพ่อขออนุโมทนาสาธุการ มายังคณะพระภิกษุ อุบาสก อุบาสิกา และเจ้าหน้าที่ผู้นำบุญจากศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลก การที่ท่านทั้งหลายได้เป็นตัวแทนของหมู่คณะ ออกไปทำหน้าที่เพื่อการฟื้นฟูศีลธรรมโลก เผยแผ่พระพุทธศาสนา และนำพามวลมนุษยชาติทั้งหลายให้รู้จักวิธีปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ณ ดินแดนต่างๆ ทั้งภายในและต่างประเทศ ถือว่าเป็นภารกิจหน้าที่อันยิ่งใหญ่ ประดุจดวงตะวันผู้ให้แสงสว่างแก่ชาวโลก หลวงพ่อจึงขออนุโมทนาในความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของคณะทำงานทุกรูปทุกคนที่ต้องออกไปทำหน้าที่ด้วยจิตใจอันเข้มแข็งและทุ่มเทอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เพื่อสืบสานมโนปณิธานและดำเนินตามนโยบายของหมู่คณะ ซึ่งย่อมเป็นที่รับทราบและตระหนักดีว่าท่านทั้งหลายย่อมพบกับสิ่งที่แปลกใหม่และท้าทายหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นสภาพพื้นที่ อากาศ อาหาร วัฒนธรรม ตลอดจนความไม่สะดวกสบาย แต่ท่านทั้งหลายก็หยัดสู้และอดทนจนเอาชนะสิ่งดังกล่าวมาได้อย่างน่าชื่นชม
ยินดีมากในครั้งนี้ที่ได้มารับต้นสมบัติจากหลวงพ่อ ซึ่งก็จะเป็นกำลังใจ ให้ลูกๆได้ทำหน้าที่ที่ต่างประเทศได้อย่าง smooth และก็ มีกำลังใจในการสร้างบารมีสืบต่อๆไป เพราะว่าการสร้างบารมีที่ต่างประเทศนั้นไม่ง่ายเลย อย่างที่ พวกเราได้ทราบอยู่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาภูมิภาคต่างๆ ก็ค่อนข้างลำบากอยู่เหมือนกัน แต่ว่าการมารับต้นสมบัติในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ลูกๆของหลวงพ่อนะทุ่มเทกำลังกายกำลังใจและได้รับมาแล้วก็จะใช้ปัจจัยเหล่านี้ไปสร้างบารมีอย่างถูกต้องถูกที่และที่ควรและก็จะมีกำลังใจยิ่งยิ่งขึ้นไปก็ซาบซึ้งใจโดยตลอดตั้งแต่ที่ได้รับหน้าที่เพราะว่าหลวงพ่อท่านมีมโนปณิธานนะตั้งแต่หลวงปู่ลงมาเลยว่าอยากจะให้วิชาธรรมกายเผยแผ่ไปทั่วโลกนะหลวงพี่เองก็ถือว่าเป็น ลูกศิษย์ลูกหาของ วัดพระธรรมกายอยู่แล้วแล้วก็ได้รับมอบหมายภารกิจนะได้ไป เราเรียนที่ต่างประเทศแล้วก็ได้ใช้ภาษาที่ได้เรียนมาในการเผยแผ่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ปลาบปลื้มปิติใจอย่างยิ่งกราบขอบพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยอย่างยิ่งครับ
ทุนต้นสมบัตินี้เป็นทุนที่ ช่วยให้ได้ ในการสนับสนุนในการเผยแผ่พุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ปัจจัยที่ได้มาเนี้ยก็จะเอาไปใช้ในกิจการต่างๆก็เป็น เครื่องที่ให้เราได้ตรึกระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ที่ว่าท่านเนี่ยมีพระคุณนอกจากว่าสอนให้เราเนี่ยได้รู้จักวิชาธรรมกายได้ปฏิบัติธรรมได้นั่งสมาธิได้นึกถึงพระภายในแล้วก็ยังเป็น กำลังใจ นะยังเป็นทางด้าน จิตใจแล้วก็ทางด้านกายภาพที่ทำให้เราเนี่ยได้มีกำลังใจในการที่จะไปเผยแผ่ไปนำความรู้ความความรู้ความดีสากลทั้งหลายเนี่ยนะแล้วก็ ความรู้ทางด้านพุทธศาสนาแล้วก็ปฏิบัติธรรมเนี่ยเอาไปให้กับชาวท้องถิ่น นะที่เขาไม่มีความรู้เรื่องการหยุดการนิ่งนะหรือว่าทำให้เกิดความสุขภายในได้ขออนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพผู้มีบุญที่ได้ตั้งใจถวายทุนต้นสมบัติให้แก่คณะพระภิกษุสงฆ์ที่ได้เดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจในต่างประเทศขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากทุกโศกโรคภัยมีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องเอาไว้ใช้สร้างบารมีมีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกประการเทอญ
คณะสงฆ์จังหวัดลำปาง ร่วมกับสมาคมรวมใจไทยลำปาง และศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง พร้อมด้วยกัลยาณมิตร และพุทธศาสนิกชนจังหวัดลำปาง ได้จัดงานทำบุญตักบาตรพระ หนึ่งพัน รูป ฉลอง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า ปีเมืองลำปางค่ะ สำหรับพิธีตักบาตรพระ หนึ่งพัน รูป ฉลอง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า ปี เมืองลำปาง จัดขึ้นณบริเวณหน้าลานอนุสาวรีย์ พระนเรศวรมหาราช อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง ซึ่งภายในงานได้รับความเมตตาจากพระจินดารัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดลำปาง เป็นประธานสงฆ์ โดยสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันสวดสรรเสริญพระรัตนตรัย จากนั้นนายกมลภพ วิสิทธวุฒิ นายกสมาคมรวมใจไทยลำปาง ได้กล่าวรายงานต่อท่านประธาน ถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานตักบาตรพระ หนึ่งพัน รูป จังหวัดลำปางในครั้งนี้ เพื่อเป็นการรวมพลังชาวพุทธ ในพื้นที่ที่ได้มาร่วมสร้างบุญใหญ่ร่วมกัน เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สร้างความเข้มแข็งให้กับคณะสงฆ์ รักษาวัฒนธรรมชาวพุทธ และช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในหลายจังหวัดทางภาคใต้จากนั้นนายรณรงค์เทพรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ได้กล่าวเปิดงาน และลั่นฆ้องเปิดงาน ก่อนที่คุณปุญชรัตน์ทรัพย์ถวิลหา จะได้นำสาธุชนทุกท่าน กล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง และนำกล่าวคำอัญเชิญเทวดา จากนั้นคณะเจ้าภาพผู้มีบุญได้นำกล่าวคำถวายต่างๆดังนี้พิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม นำกล่าวโดย คุณถาปณีชูศรี และพลเอกสมพงษ์ มุดาสกุล พิธีถวายยารักษาโรค นำกล่าวโดย เด็กชายยศพัฒน์ เขื่อนเพชร และอาจารย์มานพ ปโลมรำ พิธีถวายค่ายานพาหนะ นำกล่าวโดย คุณจุลามณี และคุณวิจักร อำนาจสาร ส่วนคุณกล้าตะวันศรีสว่าง นำกล่าวคำอธิษฐานจิตพร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา อนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพ หน่วยงานผู้ร่วมจัดงาน และประชาชนชาวจังหวัดลำปาง และจังหวัดใกล้เคียงทุกท่าน ที่มาร่วมงานมหากุศลใหญ่ ตักบาตรพระ หนึ่งพัน รูปในวันนี้ให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญในชีวิต ธุรกิจหน้าที่การงาน รุ่งเรืองสมปรารถนาในทุกสิ่งทุกประการ จากนั้นคณะสงฆ์ได้ให้พรและแปลแถว รับบิณฑบาตจากสาธุชนทุกท่าน ที่ได้พร้อมใจกันมาร่วมทำบุญตักบาตรในวันนี้กันเป็นจำนวนมาก เพราะเป็นประเพณีที่คณะสงฆ์จังหวัดลำปาง จัดกันมาทุกปีอย่างตลอดต่อเนื่อง เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง ทั้งยังจะได้ส่งกำลังทรัพย์ และกำลังใจไปให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในหลายๆจังหวัดภาคใต้อีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม และยังเป็นการทำบุญครบรอบ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า ปี เมืองลำปาง รวมใจชาวลำปางสร้างความดี สร้างมหากุศลร่วมกัน
กำลัง ยกธงโบกธงนะครับให้พวกเราทุกท่าน
ชมรมพุทธศาสตร์สากล จัดงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ ผู้นำแห่งความดีฟื้นฟูศีลธรรมโลกครั้งที่ สิบแปด จังหวัดนครนายก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับการจัดงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ผู้นำแห่งความดีฟื้นฟูศีลธรรมโลกครั้งที่ สิบแปด จัดขึ้นณโรงเรียนวัดหนองรี จังหวัดนครนายก โดยมีผู้บริหารการศึกษา คณะครูและนักเรียน จากสถานศึกษาในจังหวัดนครนายก เข้าร่วมกิจกรรมกว่า สามร้อย คน จาก เก้า โรงเรียน โดยเด็กดีวีสตาร์ได้เข้าร่วมกิจกรรมฐานการเรียนรู้ สาม ฐานได้แก่ ฐานบิงโก ฐานจิ๊กซอว์ และฐานสัมมาทิฏฐิ ในส่วนของคณะคุณครู ก็ได้ร่วมกิจกรรม ฟังธรรมอันทรงคุณค่า จากพระอาจารย์นั่งสมาธิและถ่ายภาพหมู่ร่วมกันอีกด้วยค่ะ ภาคบ่ายได้รับความเมตตาจากพระมหาธีรพงษ์ ฐานะวิโร เป็นประธานสงฆ์ นำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นผู้อำนวยการธนวัฒน์ เครือละไม้ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองรี ได้กล่าวรายงาน และได้รับเกียรติจากดอกเตอร์สมชาย นาคนัท รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครนายก เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ก่อนที่ตัวแทนนักเรียนจะได้กล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะ และกล่าวคำปฏิญาณตนเป็นเด็กดีวีสตาร์นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และเจริญสมาธิภาวนา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาด้วยค่ะ หลังจากนั้นเป็นพิธีมอบเกียรติบัตรและมอบของรางวัลแก่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ ส่วนในช่วงท้ายมีการจับสลากมอบของขวัญ และรางวัลใหญ่คือรถจักรยาน ทั้งยังได้แจกกระเป๋าวีซ่า ให้แก่นักเรียนทุกคน สร้างความสุขและความประทับใจ แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคน ซึ่งบรรยากาศในครั้งนี้เต็มไปด้วยความสนุกสนาน ความร่วมแรงร่วมใจ จากหลากหลายภาคส่วนทั้งภาครัฐ เอกชน และอาสาสมัคร โดยกิจกรรมครั้งนี้ไม่เพียงสร้างความสุข แต่ยังปลูกฝังคุณธรรม และสัมมาทิฏฐิให้แก่เยาวชน เพื่อให้เติบโตเป็นคนดีของสังคม และประเทศชาติต่อไปค่ะ วัดถ้ำผาบิ้ง จังหวัดเลย ได้จัดพิธีถวายพระบรมสารีริกธาตุ และประดิษฐานณเจดีย์พิพิธภัณฑ์หลวงปู่หลุย จันทสาโรค่ะ เมื่อเร็วๆนี้พระมหาบุญเอื้อน ปุญญสาโร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และพระกิติพงษ์ เหมวังโส หัวหน้ากององค์กรระหว่างประเทศ สำนักต่างประเทศ พร้อมทั้งคณะศิษยานุศิษย์หลวงพ่อธรรมชโย และคณะกัลยาณมิตรจังหวัดเลย ร่วมอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ จากวัดพระธรรมกาย ถวายแด่พระอาจารย์ไสว วังสวโร เจ้าอาวาสวัดถ้ำผาบิ้งประธานสงฆ์เพื่อนำมาประดิษฐาน ณ เจดีย์พิพิธภัณฑ์หลวงปู่หลุย จันทสาโร วัดถ้ำผาบิ้ง ตำบลผาบิ้ง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย และในวันเดียวกันได้มีพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานณพุทธเจดีย์พระพุทธรัตนนิมิตใหม่ชัยมงคลและพิธีทอดกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์ที่วัดปทุมถาวรอำเภอปากปาจังหวัดนครพนมโดยพระมหาประภัสจิระวังโสผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายผู้แทนหลวงพ่อธรรมชโยได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเวียนประทักษิณรอบพุทธเจดีย์พระพุทธรัตนนิมิตใหม่ชัยมงคลพร้อมคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายคณะกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์และศรัทธาสาธุชนชาวอำเภอปลาปากภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูสุนันทธรรมสถิต เจ้าคณะอำเภอปลาปากเป็นประธานสงฆ์ก่อนเข้าสู่พิธีถวายพระบรมสารีริกธาตุทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมรวมใจกลั่นใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโยเมื่อถึงเวลาอันเป็นอุดมมงคลพระมหาประภัสจิระวังโสผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายผู้แทนหลวงพ่อธรรมชโยได้ถวายพระบรมสารีริกธาตุองค์พระประธานธรรมและรัตนชาติแด่พระอธิการบุญตาทิตธรรมโมเจ้าอาวาสวัดปทุมถาวรตามด้วยพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานณพุทธเจดีย์พระพุทธรัตนนิมิตใหม่ชัยมงคลวัดปทุมถาวรจังหวัดนครพนม จากนั้นเป็นพิธีทอดกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์โดยตัวแทนเด็กดีวีสตาร์ได้อัญเชิญผ้าไตรกฐินและปัจจัยถวายแด่พระอธิการบุญตาทิตธรรมโมเจ้าอาวาสวัดปทุมถาวรซึ่งสร้างความปลื้มปิติแก่สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านที่ได้มาร่วมพิธีเป็นอย่างมากค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะโดยวัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์สำหรับชาวท้องถิ่นค่ะณวัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์สำหรับชาวท้องถิ่นซึ่งมีผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมทั้งหมด ยี่สิบหก ท่านรวมถึงผู้มาฝึกใหม่จำนวน หก ท่านโดยในวันนี้พระอาจารย์ได้เมตตาแสดงธรรมเรื่องความสุขของฆราวาสสี่อย่างทำให้ทุกคนตระหนักว่ายังมีความสุขที่ละเอียดและประณีตกว่านั้นคือความสุขจากการหยุดนิ่งของใจซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการฝึกสมาธิและพัฒนาจิตภายในต่อไป ก่อนที่ทุกคนจะได้ปฏิบัติธรรมไปพร้อมๆกัน ซึ่งทุกคนต่างได้รับความสุขจากการทำสมาธิ หลายคนพบกับความสงบภายใน และรู้สึกผ่อนคลายหลังการทำสมาธิ บางคนรู้สึกว่าช่วงเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว หรือรู้สึกว่าร่างกายหายไป ซึ่งชาวท้องถิ่นทุกท่านต่างมีความตั้งใจจะกลับมาร่วมปฏิบัติธรรม ที่วัดพระธรรมกายลอนดอนอีกในโอกาสต่อไปค่ะ ด้านวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดกิจกรรมฝึกสมาธิให้กับชาวท้องถิ่นค่ะ แผนกเผยแผ่ชาวท้องถิ่น วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ได้จัดกิจกรรมฝึกสมาธิให้กับชาวท้องถิ่น โดยพระอาจารย์นิโคลัส ธนิสโร ได้แนะนำการนั่งสมาธิเบื้องต้น และได้ให้ชาวท้องถิ่นทุกคนนั่งสมาธิร่วมกันเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นพระอาจารย์ได้บรรยายธรรมถึงหลักพรหมวิหารสี่ ถูกนำมาอธิบายผ่านอุปมาความเป็นพ่อแม่ ได้แก่ เมตตา คือความปรารถนาดีดุจการดูแลลูกเล็ก กรุณา คือการช่วยเหลือยามลูกทุกข์ มุทิตา คือการยินดีเมื่อผู้อื่นประสบความสำเร็จ และอุเบกขา คือการวางใจเชื่อมั่น และพร้อมอยู่เคียงข้างเมื่อจำเป็น โดยพระอาจารย์ได้บรรยายถึงความกรุณา ซึ่งเป็นคุณธรรมที่ทุกศาสนายอมรับ แต่ในพุทธศาสนาเน้นว่าเป็นสิ่งที่สามารถฝึกฝนได้จริง ไม่ใช่เพียงอุดมคติ และครอบคลุมถึงความเมตตาต่อมนุษย์และสัตว์ ความกรุณาไม่ใช่แค่การรู้สึกสงสาร แต่หมายถึงการลงมือช่วยบรรเทาทุกข์ของผู้อื่น แม้ต้องเสียสละบางอย่างของตนเอง ความกรุณาเป็นสิ่งที่ช่วยขัดเกลาจิตใจ ซึ่งพระอาจารย์ได้ย้ำว่า ความกรุณาฝึกได้ทุกคน ผ่านการปรับเจตนาและการกระทำเล็กๆในชีวิตประจำวัน ซึ่งจะนำไปสู่ความสุขที่ยั่งยืน ทั้งต่อตนเองและสังคมโดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ต่างรู้สึกประทับใจในธรรมะที่พระอาจารย์ได้ถ่ายทอด และเกิดแรงบันดาลใจ อยากจะฝึกสมาธิให้ได้ต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาคุณภาพจิตใจ และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายออเรกอน ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายคีรณเภสัชค่ะ ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดทรงพล ขันติธรรมโม ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ทั้งยังได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ บทชัยมงคลคาถา จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆดังนี้ พิธีถวายกองบุญคิลนะเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรดวงใจ และกัลยาณมิตรแสงเพชร มณีราช เป็นประธานนำกล่าวคำถวายพิธีถวายน้ำมันประทีป โดยมีกัลยาณมิตรบานใจ สุบัณฑิต และกัลยาณมิตรคำสายวรจิต เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรผาดี จันทบัวศรี และกัลยาณมิตรดอกแก้ว พิมมสร เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและคณะเจ้าภาพสาธุชน ก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์สมนึก นันทสิทโธ เรื่องเกี่ยวกับความเมตตาของนางวิสาขา ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้แจ้งข่าวบุญต่างๆของทางวัดพระธรรมกายออเรกอน เพื่อเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านให้ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันที่วัดจากนั้นก็ได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ BOON News ก็มี Top สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ รวมไปถึงยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ว่ามีจังหวัดไหนที่ติด Top สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับ Top สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดขอนแก่น อันดับที่สอง จังหวัดสกลนคร อันดับที่สาม จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่สี่ จังหวัดบึงกาฬ อันดับที่ห้า จังหวัดชลบุรี อันดับที่หก จังหวัดอุดรธานี อันดับที่เจ็ด จังหวัดมุกดาหาร อันดับที่แปด จังหวัดสุรินทร์ อันดับที่เก้า จังหวัดฉะเชิงเทรา และอันดับที่สิบ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ส่วน Top สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่หนึ่ง แก้วภูธรแปด อันดับที่สอง นครหลวงหนึ่ง อันดับที่สาม นครหลวงหก อันดับที่สี่ นครหลวงสิบเจ็ด อันดับที่ห้า นครหลวงห้า อันดับที่หก นครหลวงเก้า อันดับที่เจ็ด นครหลวงสิบหก อันดับที่แปด นครหลวงสิบ และอันดับที่เก้า นครหลวงสิบสอง อันดับที่สิบ นครหลวงสิบเอ็ด ค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้ BOON News ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมใจกันสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ตรงกับวันพุธที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยยอดสวด แปดพัน ล้านจบ สวดแล้วส่งยอดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ ไบเตอร์ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารงานบุญที่เราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันในวันนี้ค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่าธรรมรัตถสปิสาหุงทานัง ทานที่ให้ผู้มีธรรมเป็นการดียิ่ง สำหรับวันนี้ดิฉันวีราพรชมเชยและทีมข่าวบุญ News ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ